สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอดมินแบ็กวูดเหมือนเดิมนะผม วันนี้ก็จะมาสอนใช้ระบบยา พี่โกโตะจัดลิกไปสักหนึ่งนัดเว้ยตรงขาเน้นๆเลย
Yes sir, yeah.
ในเซิร์ฟเวอร์เราก็จะมียาอยู่ 3 ชนิดนะครับผมก็คือผ้าพันแผลผ้าพันแผลนี้ ก็คือเอาไว้เพิ่มเลือดอย่างเดียวเลย ส่วนfirst aid เอาไว้รักษาส่วนต่างๆของร่างกายนะผม ส่วนMedikit เอาไว้ชุบอย่างเดียวเลย ถ้าผู้เล่นต้องการจะเพิ่มเลือดก็ bandage ซึ่ง bandage สามารถซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยตาม Gas Station General Store พวกนี้ แล้วส่วนอันนี้ก็จะเป็นของหมอเท่านั้น แต่หมอสามารถที่จะทำหลุดได้อะไรอย่างนี้ก็ระวังกันด้วย ก็จะมาสอนใช้กันเลย สมมติถ้าเราต้องการจะใช้กับตัวเองเนี่ย ก็ให้กด H ขึ้นมา แล้วก็กดไปที่โมเดลตัวละครของเราปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเลยสถานะร่างกายตัวละครของเราปกติดี ถ้าปกติก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้ แต่ถ้าต้องการที่จะรักษาเพื่อนก็ให้เปิดกระเป๋า แล้วก็กดใช้ แล้วก็จะขึ้นรายชื่อผู้เล่นที่อยู่ใกล้ๆก็กดเลือกไปเลย แล้วก็รอผู้เล่นนั้น accept พอผู้เล่น accept มันก็จะบอกเลยว่าส่วนต่างๆของร่างกายของผู้เล่นที่เราตรวจเช็คเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สมมติผมจะรักษาขาซ้ายหรือขาขวา ผมแค่กดไป แต่ผมจำเป็นต้องมี first aid ในตัวผมกดปึ๊บ นี่มันก็จะเริ่มทำการรักษา โอเค หลังจากรักษาเสร็จเห็นไหมมันขึ้นปกติแล้ว แต่ขาขวายังไม่ปกติยังบาดเจ็บอยู่ ถ้าขาผู้เล่นบาดเจ็บข้างใดข้างหนึ่งเวลาวิ่งจะมีปัญหา ลองวิ่งดูปุ๊บ เห็นไหมล้ม <laughs> กดสลัว โอเค ในส่วนต่อมาก็จะสอนใช้ผ้าพันแผลหรือ bandage นั่นเอง ผ้าพันแผลหรือ bandage ก็เอาไว้เพิ่มเลือดอย่างเดียว สมมติริคาโดออนฟอยมีเลือดอยู่ 50% ก็กดใช้ผ้าพันแผล ชึบให้ผู้เล่น accept accept เสร็จ เห็นไหมมันก็จะบอกเปอร์เซ็นต์เลือดมาเลย ผมก็กดรักษา ผ้าพันแผลตัวนี้เนี่ย ก็แนะนำให้ผู้เล่นซื้อเก็บไว้อย่างน้อย 2 อัน เพราะว่าถ้าเป็นประชาชนธรรมดาเวลารักษาเนี่ย เลือดของผู้เล่นที่เรารักษาหรือตัวเองจะเพิ่มขึ้นแค่ 50 แต่ถ้าเป็นหมอ หมอจะเพิ่ม 100ส่วนต่อมาก็จะสอนใช้ Medikit Medikit ก็เอาไว้ชุบ ก็คือถ้าในกรณีที่ผู้เล่นนั้นหมดสติอยู่แล้ว เราสามารถที่จะกดรักษาได้เลยโดยที่ไม่ต้องให้ผู้เล่นนั้นกดยืนยัน ปึ๊บ ผมก็กดนี่เลย เริ่มต้นปั๊มหัวใจผู้ป่วย เสร็จละ นี่เห็นไหม ก็ตื่นแล้ว ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับการใช้ระบบยาภายในเซิร์ฟเวอร์